สวัสดีครับ พบกับผมไปแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ มีเป้าหมายมีเป้าหมายมีเป้าหมายจะทำอะไรตอนนี้นะคุณวางแผนเป้าหมายไว้แล้วคุณตั้งใจไว้แล้วครับ ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในตอนนี้มีคนเห็นด้วยกับคุณนะมีคนแบบร่วมลงทุนร่วมขันลงขันกับคุณนะครับแต่การลงขันของคุณในครั้งนี้คือลงแล้วให้คุณอ่ะเอาตังไปแล้วคุณก็ไปทำแทนนะพอทำเสร็จแล้วเป็นไงฮะทำไม่ดีครับออกมาด่าไม่กำไรถูกด่าเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณกลายเป็นเบี้ยล่างเขานะคุณต้องตัดสินใจดีๆนะเพราะคุณลองคุยกับนายทุนของคุณดูหรือคุยกับเพื่อนคุณดูนะครับหรือคนในบ้านของคุณดูเจ้าของเงินนั่นนะครับคุยกับเขาดูว่าเฮ้ยถ้าให้ทำเนี่ยสิทธิ์ฉันทำอ่ะอย่ามาด่ากันนะถ้าด่าให้มาช่วยฉันด้วยคนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเราไปดูกันครับเกิดวันอังคารในวันนี้นะครับช่วงนี้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะโอ้ เรียนรู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้มีการเรียนรู้ข้อมูลเรียนคอร์สระยะสั้นโอ้โหหาเรื่องเรียนเต็มไปหมดนะฮะแต่ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุช่วงนี้ระวังเรื่องมอเตอร์ไซค์คว่ำนะครับจักรยานล้มนะครับหรืออุบัติเหตุทางรถยนต์นะให้ระวังช่วงนี้นิดนึงนะครับให้ทำบุญทำทานบ้างนะครับจะได้ ทุกข์ที่จะเกิดขึ้นจะได้เบาบางลงนะครับคนวันอังคารครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับเวลาเห็นคนอื่นเขาทำอะไร เราอะแอบอิจฉาเล็กๆนะเนี่ยว่าโอ้โหทำไมไม่เห็นมีโอกาสแบบนี้บ้างเลยทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้กับเขาบ้างเลยจริงๆคุณมีความสามารถนะครับคุณไม่ต้องไปอิจฉาใครเขาหรอกครับเพียงแต่ว่าเวลามันยังไม่ถึงเวลากับคุณนะเพราะฉะนั้นคุณทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ครับทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีคนเห็นคุณค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปวิจารณ์ใครเขาเลยเอออยู่กับเราดีกว่าเนาะคนวันพุธเนี้ยนิดหน่อยก็ไม่ได้แหมเห็นแล้วก็หมั่นนะครับคนวันพุธครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับปาร์ตี้เก่งโอ้โหปาร์ตี้โคตรเก่งในช่วงนี้นี่ enjoy eating มากทั้งกินบุฟเฟ่ทั้งเดินสายกินทั้งเมานะ hang out นะครับกับเพื่อนกับฝูงนะครับนะเขาเรียกว่ากลางคืนเมาแอกลางวันทำบุญนะฮะโอ้โหคนวันพุธกลางคืนนี้ค่อนข้างที่จะ contrast น่าดูนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดูแลสุขภาพหน่อยนะเออดูแลสุขภาพจิตนิดนึงนะครับอย่าไปเที่ยวเมาอะไรเละเทะล่ะนะครับก็อย่าลืมเหมือนกัน ทำบุญบ้างนะครับคุณพ้นคืนครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับให้ระวังเสื่อมเสียชื่อเสียง ระวังอยู่ดีๆเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะครับมีอะไรค่อยๆเคลียร์กันมีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับระวังจะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยที่ไม่ตั้งใจนะหรือถ้าคุณไปมีกิ๊กนะครับมีหนุ่มมีสาวนะดูดีๆนะครับว่าจะมีคู่อยู่แล้วนะยังไงช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับให้คุณกลับไปพบบุปการีคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ดูแลคุณมานะก็ไปกราบขอขมาท่านนิดนึงนะครับไปกราบท่านหน่อยนะจะได้เสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับ คนพฤหัสครับดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับร้อนรุ่มร้อนรุ่มร้อนรุ่มร้อนร้อนรุ่มใจอยากเจ็บตัวอ่าอยากเจ็บตัวในที่นี้คืออะไรฮะอยากจะไปทำสวยทำหล่อนะเอออาจจะไปสักเจาะสักเจาะตามร่างกายทำศัลยกรรมนะครับช่วงนี้คุณอยากจะไปทำศัลยกรรมก็ดีผมมองว่ามันก็ดีนะดีต่อคุณนะออกมาสวยงามมากเลยนะครับแต่ว่าจะบอกว่าคุณก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าทำไปเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นมันจะดูดีอยู่หรือเปล่านะผมมองว่าไม่ต้องคิดมากครับทำตอนเนี้ยสวยหล่อตอนนี้นะถ้ารออีกนานเนี่ยโอ้โห อายุเยอะมาแล้วทำไปมันก็ดูอาจจะดูไม่ดีก็ได้นะครับฉะนั้นทำไปนะครับคุณวันศุกร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับพรุ่งนี้มีโอกาสนะได้อยู่กับครอบครัวมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะไปนอนแคมปิ้งไปถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลต่างๆนะแหมคนวันเสาร์วันนี้นะค่อนข้างที่จะชิลชิลมากครับเป็นช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนกับครอบครัวครับเป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับคนในครอบครัวเป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับคนรักของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์อย่าลืมนะถ่ายรูปออกมาแล้วโพสต์ด้วยและแท็กผมด้วยนะผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ คนวันเสาร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเราไปดูกันครับเฮ้ยทำไมทำงานกับใครแล้วเขาไม่เต็มใจกับเราอะทำไมเขาทิ้งเราอะปล่อยเราอโลนอยู่คนเดียวเลยทีมงานไปไหนหมดทำไมปล่อยคุณอยู่คนเดียวปล่อยให้คุณบู๊อยู่คนเดียวเลยตอนแรกก็ช่วยกันดีอ่ะทำไมค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนแล้วครับคุณวันอาทิตย์โอ้โห ตอนนี้นะมันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของผู้ร่วมงานของคุณความสัมพันธ์คนใกล้ตัวคุณมันค่อนข้างที่ย่ำแย่นะครับตอนแรกก็คิดว่าดีอ่ะไปไปมาหายหมดเลยเกิดอะไรขึ้น คุณวันอาทิตย์ครับ